สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาสอนวิธีการลงวิดีโอ Affiliate ใน Shopee นะคะ เข้าไปที่หน้าแรกแล้วจะเจอคำว่าวิดีโอค่ะ มุมขวาด้านบนจะมีเครื่องหมายบวกอยู่นะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ กดเข้ามาแล้วก็จะเจอหน้านี้นะคะ ให้เราเลือกที่คลังภาพ เลื่อนไปที่วิดีโอรอสักครู่ระบบก็จะโหลดวิดีโอของเราขึ้นมา ชอบคลิปไหนเลือกได้เลยค่ะ เมื่อเลือกเสร็จให้รอระบบโหลดคลิปสักครู่ หลังจากนั้นกดติ๊กที่ช่องบนแล้วก็กดถัดไปค่ะ กดตรงนี้ได้เลยนะคะ เพื่อเพิ่มคุณภาพของคลิป ถ้าต้องการใส่เพลงกดเพิ่มเพลงด้านบนได้เลยนะคะ เลือกเสียงเพลงที่ชอบและปรับระดับเสียงได้ตามที่เราต้องการ เมื่อได้ครบตามที่เราต้องการแล้วก็กดถัดไปได้เลยค่ะ มาถึงหน้านี้ก็กดแฮชแท็กพิมพ์สินค้าที่เราต้องการขายลงไป ให้เลือกแฮชแท็กที่มีค่าการมองเห็นเยอะๆด้วยนะคะ หลังจากนั้นกดเพื่อเพิ่มสินค้าเลื่อนดูได้เลยว่ามีสินค้าไหนที่ตรงกับความต้องการของเรา ถ้าไม่มีให้กดมุมขวามือด้านบน เพื่อวางลิงก์สินค้าที่เราคัดลอกไว้นะคะ ลงในช่องนี้เลยค่ะ วางได้ประมาณ ห้าสิบ ลิงก์ ปักตะกร้าได้คลิปละ หก หลังจากนั้นให้กดนำเข้าก็จะเห็นสินค้าตามลิงก์ที่เราเลือกมา กดเลือกทั้งหมดแล้วกดเพิ่มได้เลยค่ะ ก็จะเห็นสินค้าที่เราเลือกขึ้นมาอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ เมื่อได้ทุกอย่างตามที่ต้องการให้กดโพสต์ได้เลย แค่นี้คลิปของเราก็เสร็จสมบูรณ์ และมีตะกร้าร้านค้าขึ้นมาให้ลูกค้ากดซื้อสินค้าแล้วนะคะ ถ้ามีประโยชน์ฝากกดติดตาม กดหัวใจ กดคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ